มีหลายๆคนบอกว่า ถ้าจะสร้างมอเตอร์ไซค์4ล้อคันหนึ่ง 30,000 40,000 เอาไปซื้อรถกระบะเก่าๆดีกว่า ผมก็บอกเลยว่ามันแล้วแต่ความชอบครับ เพราะว่าการใช้งานมันต่างกัน รถกระบะมันเก่าๆ 3-4 หมื่นมันไม่สามารถที่จะ มาลุยในที่ลำบากลำบากอย่างนี้ได้นะในความรู้สึกของผมนะ ผมว่า รถมอเตอร์ไซค์4ล้อมันตอบโจทย์ เรื่องลุยมากกว่า เอามาใช้งานในไร่ในสวน ผมว่ามันดีกว่ากันเยอะ ต่อทางแฉะๆก็วิ่งได้สบายนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำเทรลเลอร์ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเผื่อมีคลิปใหม่ๆ อัปเดตอีกขอบคุณครับ